فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
พี่น้องครับในเรื่องของการคบเพื่อนเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าบรรดาคอลิฟะห์เนี่ยเขาพยายามอยู่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะเวลาอยู่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลเนี่ยเขาพยายามอะไรครับพยายามที่จะเก็บแล้วก็จำลักษณะนิสัยนะซึมซับ การปฏิบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะว่าท่านเนี่ยปฏิบัติแบบไหนนะครับเขาพยายามเลียนแบบพฤติกรรมเหล่านั้นเพื่อที่จะ คืออยากจะเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเหมือนกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเนี่ย ท่านยังเป็นเด็กอยู่นะครับในขณะที่รอซูลเผยแพร่ศาสนาเนี่ยท่านก็เป็นเหมือนกับเป็นคอลิฟะห์รุ่นเยาว์ในเวลานั้นเนี่ย ท่านพยายามเก็บรวบรวมการปฏิบัติของท่านรอซูลแล้วก็นำมาปฏิบัติด้วยนะถึงขนาดที่ท่านเดินทางไปเนี่ย ท่านลงไปทำท่าฉี่เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยถามว่า ทำไมถึงฉี่ไปทำท่าฉี่ทั้งๆที่ท่านเนี่ยไม่ได้ฉี่จริงเนี่ยเขาก็บอกว่าอะไรครับ เพราะว่า ฉันเคยเห็นรอซูลมาถึงตรงเนี้ยท่านแวะตรงนี้แล้วท่านก็ฉี่เห็นไหมครับเขาพยายามเก็บ รวบรวมอากัปกิริยาการปฏิบัติต่างๆเนี่ยเพื่อแสดงความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพยายามจดจำการปฏิบัติของท่านรอซูลเพื่อที่ เขาเนี่ยได้สามารถ เท่าที่เขาสามารถจะกระทำได้เนี่ยเขาถือว่ามันเป็นความดีนะ ในเรื่องการคบเพื่อนเนี่ยท่านรอซูลนะครับ เปรียบเทียบนะครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นเนี่ยเปรียบเทียบเรื่องของการขายคนขายน้ำหอมกับคนที่ เป็นช่างตีเหล็กเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่ดีนะ แล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติอิบาดะห์เนี่ยพี่น้องครับผมอยากจะให้พี่น้องคือสมมุติว่าเราปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้เนี่ยที่เป็นวาญิบเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยทำได้มาตรฐานระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เป็นซุนนะห์ด้วยเนี่ยเราทำในสิ่งที่เป็นภาคสมัครใจด้วยเนี่ยเราก็จะได้รับความดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ได้รับความดีเพิ่มขึ้นไปอีกเหมือนกับเราทำได้เกินมาตรฐานละเรายิ่งเข้าใกล้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าเราทำได้แค่อะไรครับ เราทำได้แค่ สิ่งที่เป็นวาญิบเนี่ยมันก็เป็นความดีในระดับหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในเรื่องที่ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องข้างต้นเนี่ยผมเห็นแล้วประทับใจก็คืออะไรครับเวลาไปส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยเขาเจอหน้ากันเขาให้สลามเขาทักทายกันเขาจับมือกันเนี่ย มันก็เป็นภาพที่โอ้โหเราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจเนี่ยในสภาพแวดล้อมบรรยากาศแบบนี้แต่ถ้าเราไปโรงเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนของมุสลิมเราจะเห็นภาพแบบนี้ไหมเด็กมุสลิมเจอกันเนี่ยให้สลามกันแล้วก็ทักทายกันด้วยการจับมือเนี่ย เราก็คงไม่เห็นภาพแบบนี้นะ มันมีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดน่าฟังเนี่ยสังคมทุกวันเนี่ยมันไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมนะคือ เวลามีการโพสต์รูป เราไปยืนใกล้รถหรูรถสปอร์ตเนี่ยมันจะใช่ของเราหรือไม่นะเวลาที่ผู้หญิงถ่ายรูปโชว์หน้าอกส่วนโค้งส่วนเว้าเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่รู้ว่าอกจริงหรืออกปลอมลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นในประจำในยุคของเราเนี่ยแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าเราใส่นาฬิกาเดือนละ100บาทกับใส่นาฬิกาเรือนละ 100,000 บาทเนี่ย มันก็มี24ชั่วโมงเท่ากันเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเอาสิ่งเนี้ย ไปใช้อย่างไรมากกว่านะครับอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราจะเอาสิ่งเนี้ยไปใช้อย่างไรมากกว่ามันเป็นเรื่องที่ มันได้ตอบสนองต่ออะไรครับต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเราและในปัจจุบันนี้ พี่น้องครับเวลาที่เรารักลูกของเราเนี่ยเราก็ต้องพยายามนะครับให้เขาเนี่ยปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้นะครับ ทีนี้มันมีหะดีษหนึ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการ ที่ท่านนบีบอกว่า อิสตะกีมูวะลันตุฮซูพวกเจ้าทั้งหลายจงยืนหยัดให้เที่ยงตรง วะลันตุฮซูถึงอย่างไรถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถทำมันได้ครบถ้วนก็ตามเนี่ยวะละมูอันนันคอยรออะมาลิกุมุสซอลาตู และพึงทราบไว้เถิด ว่างานที่ดีที่สุดของพวกเจ้านั้นคือการละหมาดวะลาตุฮาฟิซุอาลัลวูดูอีอิลลัลมุมินและไม่มีผู้ใดรักษาวูดุไม่มีผู้ใดรักษาน้ำละหมาดตลอดเวลานะยกเว้นแต่ผู้ที่เป็นผู้ที่ศรัทธานะ คือตรงเนี้ยในมันบ่งชี้ให้เราหลายอย่างนะครับก็คือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยใช้ให้เราละหมาดวันกับคืนหนึ่งเนี่ย5เวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามรักษาเรื่องของการปฏิบัติละหมาดเนี่ย ให้ เคร่งครัดนะครับ อย่างที่ผมบอกกับพี่น้องข้างต้นว่าวันที่ลูกของเราเนี่ยเขามีประจำเดือนแล้วลูกของเราเข้าสู่วัยมุกัลลัฟแล้วที่จะต้องรับผิดชอบทางศาสนาเนี่ย ถามว่า เราเนี่ย จะ ปฏิบัติสิ่งนี้ได้อย่างครบถ้วนหรือไม่อันนี้มันเป็นสิ่งที่มันจะต้อง เป็น คำถามที่มันจะต้อง เราต้องตอบให้ได้นะว่าลูกของเราเนี่ยถ้าเราเลือกสภาพแวดล้อมที่ไม่ใช่โรงเรียนมุสลิมที่เขาไม่มีการละหมาดลูกของเรากลับมาจะละหมาดหรือไม่หรือเอาง่ายๆนะวันที่ลูกของเราหยุดอยู่บ้าน วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราเห็นลูกของเราละหมาดหรือไม่โดยที่เราไม่ต้องใช้เนี่ยได้เวลาปุ๊บเขาอาบน้ำละหมาดไปได้ยินเสียงอาซานอาบน้ำละหมาดไปละหมาดเนี่ยเราเคยสังเกตว่าลูกของเราเนี่ยได้ปฏิบัติแบบนี้หรือไม่ถ้าลูกของเราได้ปฏิบัติแบบนี้มันก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าลูกของเราไม่ปฏิบัติแบบเนี้ย ผมว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนเนี่ย ก็คงจะต้องคิดหนักนะหรือว่าถ้าบางคนเนี่ยไม่คิดเนี่ยมันก็กลายเป็นอะไรครับ มันก็เหมือนกับไม่ได้ปลูกฝังเนี่ยในวันกิยามะห์ลูกอาจจะไปฟ้องกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าที่ฉันไม่ละหมาดเนี่ยเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้สั่งใจใส่ใจไม่ได้อบรมเราในเรื่องเหล่านี้เลยก็ได้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการรักษาน้ำละหมาดเนี่ยพี่น้องครับการล้างอวัยวะของเราไม่ว่าจะเป็นล้างมือ บ้วนปากสูดน้ำเข้าจมูกล้างหน้าเช็ดศีรษะและล้างเท้าเนี่ยในเรื่องของการล้างเนี่ยพี่น้องครับเราก็รู้แล้วอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการแพทย์เนี่ย ในเรื่องของการล้างเนี่ยมันเป็นการทำความสะอาดที่ดีที่สุดนะและที่สำคัญก็คือว่ามือของเราเนี่ยเราต้องไปจับสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันอาจจะไปโดนเชื้อโรคหรือมันอาจจะไปโดนสิ่งสกปรกด้วยก็ได้แล้วเราก็จะเอาสิ่งสกปรกเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราสมมุติเราคันตาเราเกาตาเราคันจมูกเราเกาจมูกเราหยิบจับอาหารเข้าปากเนี่ย มันก็จะกลายเป็นไงครับ ว่าเราเนี่ยนำเชื้อโรคเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราแต่ในเรื่องการล้างเนี่ยพี่น้องครับ มันก็สอดคล้องต่อหลักการแพทย์สอดคล้องต่อเรื่องของสุขอนามัยด้วยนะครับว่าอะไรครับให้เราเนี่ย ล้างมือนะคุณหมอก็แนะนำนะถึงขนาดที่มีโอ้โห ร้องเป็นเพลงมีการสอนวิธีการล้างมือ7ขั้นตอน ในโรงเรียนเลยทีเดียวเพราะรู้ถึงเรื่องของการรักษาความสะอาดเนี่ยว่ามันเป็นการรักษาและมันเป็นการป้องกันโรคได้ดีมากนะ แล้วก็พอพูดเรื่องนี้ขอเลยไปอีกนิดนึงก็คือเรื่องของอิสลามเนี่ยสอนเรื่องของการล้างเนี่ยนายิสเนี่ยในล้างให้น้ำไหลผ่านเนี่ย มันมีงานวิจัยนะที่เรื่องของโภชนาการที่มหาวิทยาลัยหนึ่งเนี่ยเขาทำเป็นคลิปแล้วก็ออกเผยแพร่บอกว่าเขา ไปล้างผักเนี่ยไปซื้อผักจากในตลาดมาเนี่ยหลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ไปตรวจว่ามีสารตกค้างภายในผักเนี่ยคือเราต้องรู้ว่าเราต้องยอมรับว่าผักที่มันขายในตลาดเนี่ยมันก็มีการอะไรครับ มันก็มีการพ่นใช้ยาฆ่าแมลงใช้สารเคมีมันก็ทำให้สารตกค้างเหล่านี้จับต้องอยู่ในผักผลไม้ที่มันขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ย เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เวลาที่เราเนี่ย ล้างสมมุติว่าเราหยิบมาหนึ่งลูกเราล้างเราใส่ในกระป๋องเราล้างพร้อมกันเนี่ยท้ายที่สุดเขาบอกว่าวิธีการล้างแล้วทำให้สารตกค้างในผลผักและผลไม้น้อยที่สุดก็คืออะไรครับ ล้างให้น้ำไหลผ่านไป โอ้โหผมมานั่งนึกเวลาผมดูคลิปนี้โอ้มันสอดคล้องต่อหลักการของอิสลามของเรา เลยนะเนี่ยแล้วก็หลายคนเนี่ยบอกว่า ในสภาพแวดล้อมที่ดีๆนะในเรื่องของ การปฏิบัติที่ดีๆที่มีการเผยแพร่ในปัจจุบันเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นหลักการที่เป็นคำสอนในอิสลามทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอิสลามเนี่ยไปอยู่ทุกที่แต่ที่สำคัญก็คือเราจะเอาอิสลามเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราหรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งนะว่ามุสลิมเราเนี่ย จะทำแบบนั้นหรือไม่นะครับ ทีนี้ในเรื่องของความสะอาดเนี่ยอิสลามเนี่ยให้ความใส่ใจนะครับถึงขนาดที่มีคำสอนที่ชัดเจนบอกว่าอัตตุฮูรุชัตรุนอีมานความสะอาดเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครับของการศรัทธานะครับ ในขณะที่คำสอนเหล่านี้ในศาสนาอื่นๆเนี่ยไม่ได้สอนนะแต่ในอิสลามเนี่ยสอนไว้อย่างชัดเจนเลยว่าอัตตุฮูรุชัตรุนอีมานนะครับความสะอาดเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธาทีเดียวนะทีนี้ก็อยู่อย่างที่บอกว่าเราจะอิสลามเอาอิสลามเข้ามาอยู่ในตัวเราหรือไม่อันเนี้ย เป็นสิ่งที่เราต้องตอบกับตัวเราเองนะไม่ใช่ว่าทุกที่มีอิสลามแต่ว่าเราไม่ได้เอาอิสลามมาใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับแต่เรา เอาให้คนอื่นเนี่ยเอาอิสลามไปใช้เนี่ยอย่างเช่นที่บอกว่าเรื่องของการล้างให้น้ำไหลผ่านเรื่องของการล้างมือเนี่ยในขณะที่มีการรณรงค์นะว่ามันโอ้โหในเรื่องของสุขอนามัยเรื่องของ โภชนาการเนี่ยมันสอดคล้องมากเลยในขณะที่คนอื่นเอาเรื่องนี้ไปใช้นะ แต่ มุสลิมเราเองกลับปล่อยปละละเลยนะ มีอาจารย์ของผมคนหนึ่งนะเขาเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษนะอาจารย์ท่านนี้บอกว่า เขาไปที่อังกฤษเนี่ย เขาเจออิสลามมากมายเลยแต่เวลากลับมาที่อินเดียนะครับเขาเป็นคนอินเดียนะกลับมาที่อินเดียเขาบอกว่ามีแต่ประชากรมุสลิมทั้งนั้นเลยแต่แทบจะไม่พบอิสลามเลยอันนี้เป็นคำพูดที่ชัดเจนมากทีเดียวนะว่าอะไรครับ ว่าคือต่างศาสนิกเนี่ยเขาเอาคำสอนอิสลามไปใช้แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีคำสอนอิสลามสอดแทรกอยู่ในนั้นเนี่ยถ้าเราไปพิจารณาดีๆนะต่างศาสนิกเข้าไปใช้นะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นนะในขณะที่มุสลิมของเราเองเนี่ยกลับไม่เอาคำสอนของอิสลามมาใช้เลยนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามกับตัวเราเองเหมือนกันนะ ทีนี้เวลาเอ่ยถึงเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยการชำระล้างร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่แค่สะอาดแต่ภายนอกนะในความเป็นมุสลิมของเรา มันต้องสะอาดทั้งภายนอกและก็ภายในด้วยนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้บอกว่าอินนัลลอฮะยูฮิบบุตตาวาบีนวะยูฮิบบุลมุตะตอฮิรีนแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยรักผู้ที่เตาบะห์เตาบะห์ก็คือผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวสารภาพผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ พระองค์เนี่ยยูฮิบบุลมุตะตอฮิรีน รักคนที่ รักคนที่รักความสะอาดนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็ต้องตอบคำถามกับตัวเราเองเหมือนกันเนี่ยในอดีตเนี่ยโอ้โหถ้าร้านไหนสกปรกเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องบ่งชี้เลยว่าร้านนั้นเนี่ยเป็นร้านอิสลามแต่ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยอะไรครับ ร้านเนี่ย อิสลามเนี่ยทัดเทียมกับคนอื่นเลยก็คืออะไรครับเรื่องของความสะอาดเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอยากให้พี่น้องใส่ใจนะครับในเรื่องของความสะอาดนะครับว่ามุสลิมของเราเนี่ยต้องเป็นกลุ่มคนที่รักความสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ฝากไว้ในช่วงท้ายว่าอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสอนเราแล้วก็ครอบคลุมนะทั้งการใช้ชีวิตในโลกนี้และก็โลกหน้าอยากให้ทุกท่านปฏิบัติตามด้วยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.